ตอนนี้เรากำลังขึ้นมาอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เป็นพระเจดีย์นะครับ สูงมากนะครับ ข้างบน ข้างในนะครับก็จะเป็น อะไรอะ เขาเรียกอะไรอะน้องแนน ชาวต่างชาติเยอะมาก เป็นภาษารีดิกธาตุมั้งครับ เราต้องดูครับ เพราะว่ามีคนลงไปเอาบ้าง เห็นไหมครับ หยอดเหรียญไปเต็มเลยไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร ข้างในคืออะไรน้องแนน น่าจะเป็นสิ่งสำคัญสักอย่าง ไม่ได้อ่านประวัติมา แต่คนหยอดเงินลงไปเต็มเลยทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยนะครับ เป็นความเชื่อแบบไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกครับ ตอนนี้ข้างในอากาศเริ่มหายใจไม่ออกแล้ว คนเยอะ เดี๋ยวไปข้างนอกดีกว่า Come on, come on, follow me. ก็เคยมาแต่จำไม่ได้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ก็ดูดีนะครับผม ภาพภายนอกและภาพภายใน เดี๋ยวเราจะไปดูด้าน ซ้ายนะครับ ด้านข้างนะ จะมีอะไร เราจะเริ่มไปตักเวียนไปตาม
ดูทางดูบันไดด้วย
ต้องระวังนะครับ บันไดไม่ค่อยดีนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยว ตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะครับ แดดก็ร้อนอากาศก็เย็นๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฤดูหนาวนะครับ เหมาะสำหรับการเที่ยวทุกที่ครับ แต่ถ้าจะให้เหมาะมากกว่านั้นก็คือต้องเป็นช่วงที่ มีตังค์ด้วยนะครับ ดูข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ก็จะมีพิธีการทำพิธีอะไรนะเนี่ย ปอกปอกปอกพิธีของ
ก๋วยเตี๋ยวสิก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
อ๋อก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกไม่ใช่นะครับ เป็นพิธีของ ทางศาสนาของ พุทธหรือเปล่า ยังไงก็ฝากกดไลค์ไว้แค่นี้นะ ฝากวิวสวยๆไว้